อืม อืมคำโตมาก กินผักด้วยใช่ไหมโอ้เยี่ยมมากเลยอะ ถอยหลังหน่อยนึงพอ อืม อ่าปะ
ทำลำไว้ทำลำไว้ กางเกงในมีลำข้างในด้วย
<laughs> เอาทวันช่วย ยาวจริงเลยลูก เอาหนึ่งสองสาม <laughs> เป็นไงถวัน สนุก
วันนี้ก็ได้หนึ่งต้องใช้ชีวิตในป่าหนึ่งวันที่บ้านสวนสิง
อืม อืมคำโตมาก กินผักด้วยใช่ไหมโอ้เยี่ยมมากเลยอ่ะ อือหือ ฮะเส้นหมดแล้ว <laughs> อือหืออืม
อร่อยไหมทวัน กินผักอ่ะ
ภาษาเหนือหน่อยขอภาษาเหนือหน่อย
กินผักแล้วป่ะ ฮะ
ลำป่ะ ลำป่ะ ลำก่อ
อืม
ไม่ใช่อือสิลำก่อ
ลำ
หนอ
เอาแฮมเอาแฮม เอาแฮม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 
โอ้โหมีตาบนมีตาบน
ลำขนาดเลยกะ แม่น่ะลำขนาดเลยกะ
อ่ะถ่ายจนกว่าจะกินหมดอ่ะอ่ะ
ไปไหน
ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง
ลำขนาดเลยกะเอาแฮมเอาแฮมเร็วเร็วเร็ว เข้าใจกิน หอยัง
จะหมดแล้วลูกมา
มาแฮมมาแฮมมาแฮมเร็วเร็วเข้าใจเข้าใจ
เปลี่ยนที่กินขนม กินธรรมดาโลกไม่จำ
กินแบบโลกจะจำมันไม่ธรรมดา
<laughs>
มาห่าง
<laughs> โอ้โห ขอหนึ่งเพลงขอหนึ่งเพลง
ใครทำเนี่ย
<laughs>
มึงยังยังมาเต๊กเต๊กเต๊กอยู่
<laughs>
ไป
ไปแล้ว <laughs> เออ โอ้โห แค่ขยับก็ไปแล้ว โอ้โห เอามือช่วย เอาเอาช่วยกันช่วย เอามือช่วยควัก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  ตึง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  นั่นของเถาวันนะนั่นของเถาวัน มาลอดมาหาแม่นี่ ไข่ไก่ไก่ไก่ อ่ะลอดมาให้ได้อ่ะ ไม่ต้องมีใครจับนะห้ามมีใครจับนะ ให้ทำเอง ดูซิจะเลี้ยวได้ไหม ถอยหลังหน่อยนึงพอ อืม อ่าปะ
เอาเอาเอา อ้าว
เอ็ดครับ เอาเก้า
ไปที่มีทางสิลูก
ถอย
หมุนล้อลูกหมุนล้อให้ตรงด้วย
ติด ดูดูล้อดูล้อตัวเอง
เออดูล้อให้ตรงด้วย
เอากวาดก่อน
จะไปให้ได้เนาะเรา
ถอยหลังถอยหลัง
เอาขยับนี้จะไปให้ได้เอา
หัวไอ้หัวล้อ
ไป
เหยียบมือ เอาเหยียบเหยียบ เหยียบตรงหน่อยเหยียบตรงหน่อย
ไปเลยพ้นพ้นเดินหน้าไปเลยเดินหน้า
ได้เดินหน้าอันนั้นถอยหลังลูก
เลย
จะถอยหลังเข้าซองอ่ะมันยากไปไหมลูก <laughs> ไป let's go ดูทางด้วยดูทางข้างหน้าด้วยอ่าไป
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้พ้นด้วยฮะโอ้ โอเคเลย โอ้
เบ๊
ถอยถอย ถอยไปทางนู้น
ทำไมทำไม ต้น
ชน
เออ
<laughs> เออ
เออถอยถอย
พอดีอะเดี๋ยวพ่อได้ทำโครงรถใหม่อะลูก
ไม่เป็นไร เหมือนรถอีแตนรุ่นเก่าแล้วเนาะ
เออทำโครงรถใหม่ อยากได้ทรงไหน
รถมือสองนะ
อยากได้ทรงไหนถอดโครงเก่าออกใส่โครงใหม่แทน
เอาใจมือ
พวกเจ้าหรอมาเดี๋ยว
ไหนไหนโก้เท้าแขนเท้าแขนเท้าแขนโอ้โหเหมือนเหมือน <laughs> เอาถาวันถาวันดูดิพ่อปั้นรูปอะไร โอ้โหมีเท้าแขนด้วยไหนไหนเท้าแขนดิถาวันเท้าแขนไหนเท้าแขนข้างไหน <laughs> โอ้โหมีร่องแขนด้วย หายใจออกไหมไกด์
อ๋อ
โอ้โห แตกแล้วครับกล้ามแตกแล้วครับตอนนี้กล้ามกำลังแตกครับ <laughs> โอ้เหมือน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  <laughs> โอ้ข้างนี้ก็มีข้างนู้นก็มี
อีกข้างนี้
กางเกงในหายไปแล้ว <laughs> อ๋อกางเกงในอยู่นู่น <laughs> นะเดี๋ยวโป๊นะคะต้องใส่กางเกงในด้วย
ทำลำไว้ทำลำไว้ ข้างในมีลำข้างในปะ
<laughs> เอาทวันช่วยยาวจริงเลยลูก เอาน้องหันหน้ามาเอาน้องหันหน้ามา เอาเอฟเฟกต์พร้อม เอฟเฟกต์พร้อมถวันพร้อมไหม
ไม่พอไอ้เป็นไงไม่พอ
ถวันพร้อมไหม
ยัง
เอฟเฟกต์มาแล้วดึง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  นี่คือวิธีการล้างทรายนะ โอ้โห โอ้โหเต็มเต็มเขาว่าเต็มเต็ม โอ้ไกด์แรงเยอะอะ เอาขอเอฟเฟกต์ใหม่ขอเอฟเฟกต์ใหม่ เอาหนึ่งสองสาม เป็นไงถวัน สนุก